สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ เคล็ดลับในวันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะจัดการตัวเองยังไงเนาะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเกิดหัวร้อนอะหัวร้อนแล้วก็หงุดหงิดหงุดหงิดมากๆเลย มีคนมาทำให้เราโมโหหรือว่าเราไปเจอเรื่องอะไร อะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดมาก หัวร้อนมากจนอยากจะระเบิดใส่ใครสักคนหนึ่งเนาะค่ะ วิธีง่ายๆนะ วันนี้ที่เราจะมาจัดการตัวเองง่ายๆ กับภาวะหัวร้อนของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้เราหาของเย็นเนาะอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็ง น้ำเย็นหรือน้ำดื่ม ขวดน้ำเย็นๆก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้ความเย็นตรงนี้แหละค่ะ มาประกบที่หัวจุดแรกเนาะ ประกบจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราเย็นนะคะทุกคน แล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราร้องอุ้ยออกมา อันนี้เป็นอุ้ยที่หนึ่งพออุ้ยที่สองให้เราประกบตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อใช้ความเย็นตรงนี้เนาะเหมือนลดความหัวร้อนของเรา จนกว่าเราจะร้องอุ้ยก็เป็นอุ้ยที่สองแล้วส่วนอุ้ยที่สามก็คือสามารถเป็นศีรษะด้านหลังได้เลยนะคะ ก็คือกลายเป็น3อุ้ยมีเทคนิคง่ายๆก็คืออุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเคล็ดลับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อยวางภาวะหัวร้อนและก็จัดการตัวเองได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้ใครที่รู้สึกว่ามันตลกหรือว่าสามารถเอาไปใช้ได้เนี่ยก็คือสามารถลองเอาไปทำกันดูได้เนาะค่ะ